เซตถัดมาพี่อ้อมขาอันนี้หนูชอบเป็นการส่วนตัว
<laughs> เซตต่อมาคือน้ำตาลเขียวฝั่งฝั่งคุณเบลจะเป็นน้ำตาลนะคะ
ใช่ น้ำตาลค่ะนี่ก็จะเป็นสีเขียว
ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเขียวอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ
จะเป็นสายออร์แกนิกค่ะเซตนี้จะมีความเป็นธรรมชาติ
ใส่ earth earth ธรรมชาติ
รักธรรมชาติสีเขียวสวย
แล้วลายก็จะต่างกันไปแล้วนะคะเซตเมื่อกี้ก็จะออกเป็นลายดอกไม้ลายใบไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม่คะ
อ่ะ ดอกไม้ ใช ค่ะ
รอบนี้ก็จะเป็นแบบออกแนวแบบกราฟิกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม ก็จะเหมือนกันเนาะ
ค่ะใช่
สำหรับเซตนี้คล้ายๆกันแต่ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะไหนๆแล้วก็ไหนๆเอาออกมาเลย
อ่ะ เอาออกมาให้ดู
ออกมาเลยละกันนะคะ
อ่า อันนี้สีเขียวนะคะ
ค่ะ เขียวสวยคือ
สวยไหมคะ
มันก็ยังคงผสมผสานในหลายๆโทนให้มองเผินๆก็จะเป็นเหมือนใบไม
ค่ะ ใช่ค่ะ
้ tropical เหมือนใบปาล์ม
แบบ
ทีมงานบอกมองเหมือนใบปาล์มอยากไปเที่ยวใช่ไหมไปเที่ยวทะเลใช่ไหม
สวยไหมคะ อืม
<laughs> สวยๆของเบลจะเป็นน้ำตาล
อ่า หอมจะเป็นสีเขียว
ค่ะนี่มันจะเป็นน้ำตาลชมพู
อันนี้ก็แอบมีชมพูเห็นไหมคะ
ค่ะ
ใกล้เคียงกันค่ะ
ใช่สีโทนเดียวกันสมสลับอีกด้านหนึ่งมา ปึ๊บ นี่อันนี้จะคล้ายๆกันแต่คือลายมันจะชัดลายจะชัดกว่าอีกด้านหนึ่งก็จะมีเบรก
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้เป๊ะอะมันไม่ใช่เป็นลายเป๊ะเลยนะคะสีน้ำตาลแปลว่านะคะสามารถแมทช์ได้ง่าย
ถูกค่ะ
กับเสื้อผ้าทุกสีเลย
อ่าคุณเบลลอง
ได้หนูคลุม
คลุมคุณเบลลอง ส่วนอันนี้ของอ้อมสีเขียวนะคะก็จะมีความเป็นชมพูเป็นเส้นข้างในเออเขาเรียกอะไรนะเป็นการทอพื้นด้านล่าง
<laughs> สวยๆ ค่ะ อือหือ
แล้วก็มีการเล่นลายข้างบนซึ่งเป็นแบบเหมือนลายใบไม้นะคะก็จะมีความลูกเล่นไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยใบไม้เลยใบใบไม้ทีเดียวอะไรเงี้ยก็จะมีความเป็นลูกเล่นนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ มีมีกราฟิกเบาๆก็จะรู้สึกว่าแบบอ่ะทันสมัยขึ้นมาในลายแบบนี้ไม่ได้ตายตัวว่าบางทีมองไม่ออกเป็นดอกไม้หรือเป็นอะไรมันจะเป็นเหมือนเรขาคณิตอะที่เราเล่นกันนะคะแต่น้ำหนักไม่หนักนะคะหลายท่านเห็นแบบนี้ว่าแบบโหดูผืนใหญ่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คุมแล้วจะรู้สึกหนักไหมใส่กระเป๋าแบกไปไหนอะไรไปกับเราอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่ารำคาญไม่คล่องหรือเปล่าสบายมากมีความเบา
นี่ เวลาเราพกพานะคะพับเหลือแค่นี้เองค่ะพับไป
นี่ ค่ะ เล็กเลยไปดูหนังหอบผ้าคลุมใหญ่กว่านี้อีกค่ะ
นี่ เหลือแค่นี้เลยเนี่ยค่ะ ก็จะมีความพับไปเหลือแค่นี้ซึ่งอ้อมเชื่อว่ากระเป๋าผู้หญิงใส่ได้
ค่ะ ได้กระเป๋าสะพาย
<laughs> กระเป๋า กระเป๋าสะพายใส่ได้ค่ะ
แล้วเบาไงคะมันไม่ได้หนักมาก
ค่ะ ไปใส่กระเป๋าเดินทางก็ไม่ได้ทำให้กระเป๋าคุณหนักเพิ่มอะไรขึ้นมา
ใช่ ขึ้นเครื่องบิน
ใช่ค่ะ
ทำงานออฟฟิศประชุมงาน
ใช้ได้หมดเลยแม้กระทั่งแบบใช้ในรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูหนัง อือฮึ
ชิลๆสบายได้หมด
เราก็ต้องติดนะคะในรถบางทีต้องมีผ้าคลุมอ่ะ
ใช่
มันเย็นอ่ะมันเย็นนะคุณผู้ชม
มันเย็น ขับรถนานรถติดอะไรเงี้ยค่ะอาจจะต้องแบบเอามาจับ
<laughs>
นิดนึง
หนอหรือว่าจะแบบคุณนาย แดดร้อนอ่ะคุณลูกค้า <laughs> จะไปทะเลทราย
ได้อยู่
จะไปเที่ยวดูไบ
ดูได้
เพราะว่า <laughs> แดดร้อนค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะพื้นสวย สีนี้สวยมาก นี่ทีมงานบอกให้เราห่ม คุมหมดไหมล่ะคะแบบห่มอย่างนี้เหรอคะ <laughs> อ๋อความความยาว
อ้อมสูงร้อยหกสิบ
พอๆกันเลย แต่ผ้าเขาสูงกว่าเรา
<laughs> ซึ่งแบบผ้ายาวกว่าเรา
ผ้ายาวกว่าเนี่ยปิดค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนน่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ สูงกว่าเรา
ค่ะ
คือจะไซส์เล็กไซส์สูงใช้ได้หมด
ผู้ชายไซส์ใหญ่ก็ใช้ได้
เออ เนาะผู้ชายก็ได้อยู่นะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ผู้ชายก็แบบเป็นสีเข้มไปอย่างเงี้ยคุณผู้ชม สวย แล้วก็เขาจะมาพร้อมกับแพ็กเกจเป็นกล่อง เพราะฉะนั้น
กล่อง gift set ค่ะ
มอบเป็นของขวัญได้เลย คุณผู้ชมไม่ต้องไปหากล่องของขวัญอะไรแล้วนะคะ
ค่ะ
พันแบบ เดี๋ยวจะไปเชียงใหม่ ได้ได้หลากหลายคุณผู้ชม หรืออย่างที่พี่อ้อมแนะนำนะคะว่า
ค่ะ
จะไปปิกนิก จะไปทะเล
ค่ะ
คือมันโดนแบบโดนทรายโดนอะไรได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ คือด้วยความที่เขาเป็นอย่างเงี้ยพอคลุมผ้าที่มันไม่ได้แบบ
ดูแลง่ายใช่ไหมคะ ค่ะ
ทอแน่นเวลาทรายเข้ามาค่ะ
อืม
เราก็แค่สลัดสลัดเลย
อืม
แล้วเวลาถ้าเราไปซักอะค่ะ คือซักเสร็จเราสามารถแบบให้เขาโดนลมโดนอากาศนิดนึงแค่นั้นแห้ง
ค่ะ อ๋อเหรอ
ใช่ไม่ได้เอา
มันเร็ว
เขาเรียกอะไรนะ แบบเหมือนพอไปซักค่ะ ไม่เหม็นอับชื้นด้วยด้วยความที่เป็น
อ่ะ
cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ดี นี่ยังหอมเลย ยังไม่ได้ใช้
ขนาดนี้
ของใหม่อ่ะ <laughs> ของใหม่สดๆร้อนๆเลย หอมเลย ตอนนี้ที่เราแนะนำก็จะมีด้านข้าง อันนี้จะเป็นวิธีการแบบว่าพันให้คุณลูกค้าได้เห็นตลอดนะคะ
ค่ะ
อยู่ตรงด้านนี้นะ
ว้าวต้องคือนอกจากเราอาจจะ present ได้ไม่เต็มที่เนาะเราก็จะมี่ภาพมาให้ดูว่าเอ้ยมันพันได้วิธีไหนบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ ใช อือหือ อืมสวยอะเดินแบบแม่ลูก คู่รัก
คู่รักก็ได้
ใช้ได้หมดนะคะ จริงๆไม่ได้จำกัดว่าพันคอจะต้องแบบคุณผู้หญิงเท่านั้นผู้ชายเขาก็หนาวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็แบบเป็นคู่รักได้ แต่ยาวดี แต่ไม่ใช่ว่าแบบใช้ยากนะ
ใช้ง่ายค่ะเอาว่าแล้วแต่แบบความ
ใช้ง่าย
create เลยว่าลูกค้าจะเอาไปใช้ใช้งานแบบไหน
อืม เนี่ยเราอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวสมมติเราจะออกไปข้างนอก พี่อ้อม เราจะมีอย่างอื่นๆ ของหนูด้วย ไปเที่ยว คุณนายไหมคะ
คุณนายได้เลยค่ะอ่ะ
จริง นี่
สีนี้แอบเข้ากับเสื้อ
เนาะ รู้เลยชอบโทนไหนอ่ะคุณผู้ชม
<laughs>
เซตนี้ของเราสวยเชียวนะคะ โทนชมพูกับเขียว นี่ เห็นไหมเข้าง่ายได้เลย
ได้ค่ะ
คือเบาอบอุ่น แล้วก็ลายเป็นโดดเด่นแล้วแบรนด์ก็คือแบรนด์เนมอะ
แบรนด์เนมอยู่ใช่ค่ะ
แบรนด์เนมเท่าไหร่เองผืนละห้าร้อยกว่าบาท
คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ซื้อไปใช้เองเราสามารถซื้อไปเป็นของฝากของพรีเมียมในช่วงเทศกาลปีใหม่รับไหว้ของขวัญแต่งงานหรืออะไรได้เลยด้วยความที่อ้อมเชื่อว่าให้สินค้าของกีฬารถไปใครๆก็
อือหือ ถูก ค่ะ อือหือ
happy
จริง
เพราะว่าแบบเอ้ยเขาไม่ได้ต้องแบบมองว่าเฮ้ยยี่ห้ออะไรนู่นอะไรเพราะอ้อมรู้สึกว่ากีฬารถอ่ะให้ใครไปทุกคนก็แบบ
ค่ะ
รู้ว่าเราตั้งตั้งตั้งใจให้อะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ชื่นชอบอ่ะใช่เราเรารักเขานะ แบบซื้อของดีให้กับเขาอ่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ลูกนี้
ค่ะ อันนี้นั่งแบบใส่
โอ้โห พี่เคลียร์ว่าตามาก <laughs> เห็นไหมคะ นี่คือการ create อีกหนึ่งลุคสมมุติว่าไปออกงาน หรือว่าช่วงปลายปีมีงานมงคลเยอะพี่อ้อมหางานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเลยอะเห็นไหมคะ
ค่ะ
นี่คือการ mix and match เนี่ยอ๋ออุ๊ยผืนผืนนี้
ใช่ค่ะ ผืนแอปผืนใหญ่
ใหญ่อะ
ผืนผืนใหญ่มาก
ตัดชุดได้เลยอะใหญ่ไป
เอาไปทำเกาะอกได้เนาะไปทำเป็นแบ้บ
อ่าได เป็นเสื้อ
เสื้อใช่ค่ะ
ไปพันแล้วเก็บไปด้านหลังอะเป็นเสื้อผูกน่ารักมาก
ค่ะ
เซตนี้ก็ขายดี จริงๆ ขายดีทุกเซตเข้ามาเปิดตัว เข้ามาเปิดตัวไปแล้วเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องพี่อ้อมเนาะขายดีจนจะหมดแล้วนะ ทุกเซตของเราตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ ในเซตนี้จะเป็นสีน้ำตาลและเขียวนะคะคุณผู้ชมค่ะใช่ไหมคะพี่อ้อมเนาะโทนน้ำตาลและเขียว
ใช่ค่ะมีน้ำตาลและเขียวค่ะ
ก็
สำหรับเซตที่สองนะคะ
ค่ะ แล้วแต่ mix match ตอนนี้เซตน้ำเงินและดำของเรานะคะ ขายดีมากๆเลย ใกล้จะหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะใกล้หมดแล้วนะคะ เหลือจำนวนจำกัดแล้ว เซตนี้สี น้ำตาลเขียว